ประกาศ ถึง พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร คุณเป็น อดีตนายพลตำรวจที่เกษียณอายุราชการ คุณประกาศออกโซเชียล ในการไปส่งลูกน้องไป ไล่ล่า ลูกตถาคต ซึ่งเป็นพระภิกษุ ที่รักและห่วงใยพระพุทธศาสนา ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ พุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ เขา เป็นผล นะฮะ จากการกระทำของพลตำรวจโทเรวัช ต่างหาก เขาออกมาปกป้องอาตมา ในการที่ คุณนะฮะ มาพูดนะฮะมาคอมเพลนมาด่ามาว่ามาบิดเบือนใส่ร้ายอาตมา ทำไม คุณ นะฮะต้องการ ที่จะเจอตัว นะฮะพระลูกตถาคตทำไมคุณไม่ไปเอง นะทำไมคุณต้องบอกให้คนนู้นไปทำแทนคนนี้ลูกน้องไปทำแทนคุณ แน่จริงหรือเปล่า คุณ เป็นนายทหารที่มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีหรือเปล่า คุณ เป็นนายตำรวจไม่ใช่นายทหารเนี่ยคุณเป็นนายตำรวจที่มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีจริงหรือเปล่า การที่ พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร ไปเลียกระโถน นะฮะ แล้วบ้วนน้ำลายนะครับมาใส่อาตมานะครับบิดเบือนใส่ร้าย อาตมานะ พระลูกตถาคต เขาออกมาพูดมาว่าร้าย ให้คุณ คุณกลับไปโกรธเขา ไปด่ากลับเขา มันใช่เหรอฮะ มันถูกต้องแล้วเหรอฮะ คุณเป็นนายตำรวจผู้ใหญ่ เป็นอดีตนายตำรวจนายพลตำรวจโท คุณควรที่จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือไม่ คุณคือเป็นต้นคุณเป็นต้นไม้พิษ นะฮะมันจึงออกผล นะฮะนายตำรวจ7คน ที่ ไปลุมกระทืบประชาชนคือจับผิดคันผิดตัว นะฮะแล้วก็ ละเมิดกฎหมายละเมิดต่อประชาชน นั่นคือผลผลิตที่ต้นไม้พิษจากนายพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอย่างคุณหรือไม่ ที่ นะฮะ พูด เหยียบย่ำประชาชนให้ร้ายประชาชนและนะฮะวิสามัญกับประชาชนเป็นการกระทำที่รุนแรงต่อประชาชนเป็นการละเมิดกฎหมายของชาติบ้านเมืองหรือไม่ นะฮะ คุณพูดอย่างนี้ในโซเชียลพูดอย่างนี้ออกสื่อ ให้ประชาชน ให้ทั่วโลกเขาได้รับรู้ว่าพฤติกรรมของคุณความคิดของคุณย่ำยีประชาชนและวิสามัญประชาชนและ กระทำละเมิดต่อกฎหมายและคุณดำรงอยู่ได้จนเป็นนายพลตำรวจโทเกษียณอายุราชการออกมาเนี่ย ผลจากคำพูดของคุณนั้นน่ะ นะฮะเป็นคำสอนเป็นคำชี้แนะ ย่ำยีประชาชนละเมิดกฎหมายวิสามัญประชาชน มันเกิดมาเป็นผลละไม้พิษ ที่ปรากฏให้สังคมได้รับรู้ว่านายตำรวจ7คนนั้นก็ไปละเมิด กับประชาชนด้วยกันนะฮะจับผิดคันจับผิดตัวและลุมกระทืบประชาชน มันเป็นเรื่องน่าเศร้าเป็นน่าสลดสังเวชสำหรับประชาชนคนไทย นะฮะที่มี นายตำรวจ7นาย หรือจะมีอีกมากมาย และนายพลตำรวจโทอย่างคุณ หรือไม่ นะครับ ประชาชนคนไทย นะฮะควรจะตื่นรู้ควรจะเรียนรู้ นะฮะ จาก การก่อกรรมทำเข็ญกับประชาชนคนไทยตั้งแต่อดีตปัจจุบันและจะมีต่อไปอนาคตถามประชาชนคนไทยว่า คุณจะยอมให้นายพลตำรวจโท เรวัช กลิ่นเกษรมาย่ำยีประชาชนอย่างนี้หรือ คุณจะให้พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรมา ด่าว่าเหยียบย่ำทำลายพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาและท้ายิง นะฮะไล่ยิงไล่จับไล่กระชืบ ไล่ถอดผ้าเหลืองพระแล้ว ย่ำยีพระสงฆ์ด้วยวาจา สำลอกวาจาอันสมเพศเวทนาอย่างนี้หรือ นะฮะ สามัญสำนึกของประชาชนไทยผู้ใฝ่ดีผู้ใฝ่สันติผู้มีสติมีปัญญา นะฮะ ควรจะ รวมกัน นะครับ นะฮะ บอกกล่าวเรื่องนี้ให้ คนไทยคนทั่วโลกได้รับรู้ถึงพฤติกรรม นะครับนายพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรคนนี้หรือไม่ นะฮะ ถ้า คุณมีสำนึกที่ดีคุณควรที่จะนะฮะลาออกจากการเป็นอดีตนายพลตำรวจถอดยศนายพลตำรวจโทคนนี้ออกและเลิกรับบำเหน็จมันกินบำเหน็จบำนาญจากภาษีประชาชนได้แล้วถ้าคุณยังมีพฤติกรรมอย่างนี้มีวาทกรรมนะฮะ สั่งสอนชี้นำ สังคมให้ละเมิดกฎหมายอย่างนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นไม้พิษที่เลว ที่เสื่อมทรามอย่างนี้ต่อไป นะครับถ้าคุณไม่มีสำนึกประชาชนคนไทย ต้องมีตื่นตัวต้องตื่นรู้ต้องสำนึกและ ยื่นหนังสือให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้จเรตำรวจหรือให้ผู้ที่มีหน้าที่ถอดถอนนายพลตำรวจคนนี้ออกจาก การกินภาษีประชาชนออกจากยศนายพลตำรวจโทคนนี้หรือไม่ อาตมาพูดด้วยความรักความเป็นห่วง ว่า เนี่ย ถ้าคุณมีสติ ดีมีสำนึกที่ดี คุณควรออกมาขอโทษต่อประชาชนคนไทยควรออกมาช้าขอโทษต่อประชาชนต่อพระสงฆ์อย่างเช่นอาตมาหรือลูกตถาคต อาตมาเป็นแค่ผลผลิตนะฮะเป็นแค่ผลผลิตของสังคมเป็นแค่ผลผลิต นะฮะ ของ คนเบียร์คุณตื่นธรรมที่คุณไปเลียกระโถนเขาแล้วมาพ่นน้ำลายใส่อาตมาใส่ลูกตถาคต อาตมาแค่เป็นผลผลิตนะฮะ ไม่ใช่เหตุที่อาตมาต้องออกมาพูดที่ออกมาทำอย่างนี้ ที่ออกมาอย่างนี้ก็เพราะ ห่วงใยสังคมห่วงใยพระพุทธศาสนาห่วงใยสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ ที่อันเป็นที่รักของพวกอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทั้งหลาย วันนี้ อาตมา เห็นคุณ ประกาศสื่อโซเชียลส่งลูกน้องไปไล่ล่าลูกตถาคตอาตมารับไม่ได้ที่คุณจะไปทำกับลูกตถาคตอย่างนั้นนะครับ วันนี้อาตมาขอประกาศว่า ถ้าคุณเป็นนายพลตำรวจ โท นะครับเป็นอดีตนายพลตำรวจโท นะครับยังกินภาษีเงินเดือนประชาชนถ้าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพออาตมาเป็นพระสงฆ์มีเกียรติมีศักดิ์ศรีพออาตมาขอประกาศว่า วันที่31ธันวาคม2567นี้ นะฮะ ถ้าคุณเก่งจริงถ้าคุณแน่จริงถ้าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจริงคุณแต่ง นะครับยศนายพลตำรวจโทไปพบกับอาตมาที่ท้องสนามหลวงอาตมาจะแต่งชุดพระสงฆ์ เนี่ยไปเผชิญหน้ากับคุณ นะครับ แล้ว คุณอยากจะยิงอยากจะฆ่า นะครับอาตมาจะไปยืนให้คุณยิงคุณฆ่ากลางท้องสนามหลวงในเวลาบ่าย 3 โมงวันที่31ธันวาคม2567นี้ นะฮะ อาตมาเป็นคนจริงอาตมาเป็นพระจริงและยอมเสียสละชีวิตนี้เพื่ออุทิศตนเองเพื่อปกป้องความถูกต้องความดีงามของสังคมนี้ เพื่อชาติเพื่อพระศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์ อาตมาไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรกับคุณนะครับ อาตมาขอสละชีวิตนะฮะถ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมกับคุณขออุทิศชีวิตให้กับคุณ นะฮะ คุณแต่งตัวเต็มยศพลตำรวจโทมาเลย แล้ว เอาปืนมาเลยยิงอาตมากลางท้องสนามหลวงเลย อาตมาไม่เอาเรื่องเอาความกับคุณทั้งสิ้น แต่ถ้าคุณจะมีใจเป็นกุศล นะฮะอาตมาเคยไปประกาศแล้วว่าอาตมาขออุทิศชีวิตหากใครต้องการชีวิตอาตมาอุทิศเงิน1 ล้านบาทตั้งมูลนิธิพุทธยันตี 2,600 ปีนะฮะเพื่อ ทำงานปกป้องพระพุทธศาสนา อาตมาขอแค่นี้ นะฮะวันนี้ อาตมาเห็นพฤติกรรมของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรแล้วอาตมารับไม่ได้ นะครับที่คุณจะมาย่ำยีกับพระสงฆ์นะฮะย่ำยีกับ คุณธรรมศีลธรรมความถูกต้องความดีงามของวงการตำรวจไทยของประชาชนไทยบนแผ่นดินนี้นะครับ อาตมา พูดวันนี้ นะครับ คือวันที่ 9 ธันวาคม 2567 นะฮะซึ่งเป็นวันที่ อาตมาเคยประกาศว่า จากการที่มีความขัดแย้งกับคุณเบียร์ตื่นธรรมหรือตื่นกระโถนนี้ นะฮะ ต้องการให้อาตมาศึกษาลาเพศจากความเป็นพระสงฆ์อาตมาบอกว่าให้คุณบวช99 คนนะฮะในวันที่ 5 ธันวาคมและอาตมาจะลาศึกขาวันที่ 9 ธันวาคม แต่เมื่อถึงวันที่ 9นะฮะวันที่ 5 คุณก็ไม่ได้บวชวันที่ 9 อาตมาก็เลยยังไม่ได้ลาสิกขา แต่พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรยังตามไล่ล่านะฮะพระสงฆ์ด่าว่าบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีนะฮะคุกคามพระสงฆ์คุกคามลูกตถาคตอย่างนี้ อาตมาขอใช้ประกาศวันที่ 9 ธันวาคมนี้ แทนที่จะเป็นวันลาสิกขาของอาตมา ก็ขอให้ว่าเป็นวันที่ 31 ธันวาคมในวัน สิ้นปีนะฮะขอให้เป็นวันสิ้นใจของอาตมานะฮะ ฉะนั้น นะฮะถ้าหากว่าคุณยังเป็นอดีตนายพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร นะฮะถ้าคุณยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพอไปเจอพบกันที่กับอาตมาในวันที่ 31 ธันวาคมเวลาบ่าย 3 โมงนะฮะ อาตมาเป็นพระสงฆ์มีเกียรติมีศักดิ์ศรีพอเช่นเดียวกัน นะฮะอาตมาจะไปยืนให้คุณ ได้ยิงได้ฆ่าได้สมใจปรารถนา และเซ็นสัญญาว่าอาตมาไม่เอาโทษไม่เอาความกับคุณ หากอาตมาต้องมีเวรมีกรรมกับคุณก็ขอให้มันจบกันสิ้นกันในชาตินี้ นี่ฮะขอเจริญพร